มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่ 10 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 15 ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาอัครสาวกว่า จงไปประกาศว่าอาณาจักรสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว จงรักษาคนเจ็บไข้ จงปลุกคนตายให้กลับคืนชีพ จงรักษาคนโรคเรื้อนให้สะอาด จงขับไล่ปีศาจให้ออกไป ท่านได้รับมาโดยไม่เสียค่าตอบแทน ก็จงให้เขาโดยไม่รับค่าตอบแทนด้วย อย่าหาเหรียญทอง เหรียญเงิน หรือเหรียญทองแดงใส่ในไถ้ เมื่อเดินทาง อย่ามีย่าม อย่ามีเสื้อสองตัว อย่าสวมรองเท้า อย่าถือไม้เท้า เพราะคนงานย่อมมีสิทธิ์ได้รับอาหารอยู่แล้ว เมื่อท่านเข้าไปในเมืองหรือหมู่บ้าน จงดูว่าผู้ใดที่นั่นเป็นผู้เหมาะสมที่จะต้อนรับท่าน แล้วจงพักอยู่กับเขาจนกว่าท่านจะจากไป เมื่อท่านเข้าไปในบ้านใด จงให้พรแก่บ้านนั้น ถ้าบ้านนั้นสมควรได้รับพร จงให้สันติสุขของท่านมาสู่บ้านนั้น ถ้าบ้านนั้นไม่สมควรได้รับพร จงให้สันติสุขกลับมาหาท่าน ถ้าผู้ใดไม่ต้อนรับท่าน หรือไม่ฟังท่าน จงออกจากบ้านหรือเมืองนั้น จงสลัดฝุ่นจากเท้าออกเสียด้วย เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ในวันพิพากษา เมืองโสโดมและเมืองโกโมรา จะรับโทษเบากว่าโทษของเมืองนั้น คุณผู้ฟังครับ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิววันนี้ ทำให้เรานึกถึง คนในยุคสมัยนั้น ชาวยิวในยุคนั้นกำลังรอคอยพระผู้ไถ่ รอคอยพระผู้ไถ่ที่จะสถาปนาอาณาจักรของพระองค์ขึ้น พวกเขาคาดหมาย อาณาจักรทางการเมือง และการทหาร ที่จะกอบกู้พวกเขาออกจากอำนาจการปกครองของโรมันในยุคนั้น วาดหวัง ว่าจะกลับคืนสู่ความรุ่งโรจน์เหมือนในสมัยดาวิดและซาโลมอน แต่วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ตรัสถึงอาณาจักรสวรรค์ ปัจจุบันอาณาจักรนี้ยังอยู่ใกล้ พระเยซูเจ้าพระองค์ผู้ทรงเป็นพระผู้ไถ่ทรงเริ่มอาณาจักรของพระองค์ในโลกนี้ โดยเฉพาะในจิตใจของคริสตชนผู้ติดตามพระองค์ วันหนึ่งอาณาจักรนี้จะปรากฏเด่นชัด และความชั่วร้ายจะถูกทำลายไป ตลอดจนคนทั้งหลายจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ โดยวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ ทรงให้หลักการแก่เราเพื่อชี้นำแนวทางความประพฤติของพวกเขา ในการรับใช้ผู้อื่น นั่นก็คือ ท่านทั้งหลาย ได้รับมา โดยไม่เสียค่าตอบแทน ก็จงให้เขา โดยไม่รับค่าตอบแทนด้วย นั่นก็หมายความว่าได้รับมาเปล่าๆก็จงให้เปล่าๆเพราะ พระเจ้าพระองค์ทรง อวยพระพรเราอย่างล้นเหลือ เราก็ควรที่จะให้ไม่ว่าจะเป็นความรักวันเวลาทรัพย์สินสิ่งของโอกาสแก่ผู้อื่น ให้อย่างใจกว้าง วันนี้พระเยซูเจ้าก็ตรัส ให้เราเอาใจใส่ดูแลผู้รับใช้ของพระองค์ บรรดาอัครสาวกควรได้รับอาหาร และที่พักเป็นการตอบแทนที่ท่านเหล่านั้นรับใช้ชีวิตฝ่ายจิตของเรา บทพระวรสารวันนี้เชิญชวนเรา หันมามองคนรอบข้างของเรา ใคร เอาใจใส่ดูแลเราใครบ้างรับใช้พระเจ้าเพื่อเรา เชิญชวนเราเอาใจใส่ดูแล ความต้องการของศิษยาภิบาล ประกาศก ครูคำสอน ผู้สอน ซึ่งรับใช้พระเจ้าโดยรับใช้เรา อย่าหาเหรียญทอง เหรียญเงิน หรือเหรียญทองแดงใส่ในไท เมื่อเดินทางอย่ามีย่าม อย่ามีเสื้อสองตัว อย่าสวมรองเท้า อย่าถือไม้เท้า เพราะคนงานย่อมมีสิทธิ์ได้รับอาหารอยู่แล้ว อย่าถือไม้เท้า อย่าถือถุงย่ามสำรอง อย่าสวมเสื้อสองตัว ความหมายก็คือว่า ให้บรรดาศิษย์ของพระองค์ออกไปเตรียมความพร้อมที่จะทำหน้าที่และเดินทาง โดยไม่มีวัตถุสิ่งของ ที่เกินความจำเป็นมาเป็นภาระ เมื่อท่านเข้าไปในบ้านใดจงให้พรแก่บ้านนั้น ถ้าบ้านนั้นสมควรได้รับพร จงให้สันติสุขของท่านมาสู่บ้านนั้น ถ้าบ้านนั้นไม่สมควรได้รับพรจงให้สันติสุขกลับมาหาท่าน ถ้าผู้ใดไม่ต้อนรับท่านหรือไม่ฟังท่าน จงออกจากบ้านหรือเมืองนั้น จงสลัดฝุ่นจากเท้าออกเสียด้วย ในวันพิพากษา เมืองโสโดมและเมืองโกโมรา จะรับโทษเบากว่าโทษของเมืองนั้น วันนี้พระเยซูเจ้า ทรงสั่งบรรดาอัครสาวกให้สะบัดฝุ่นจากเท้าหากเรือนใดหรือเมืองใดไม่ต้อนรับพวกเขา เมื่อออกจากเมืองของชาวต่างชาติ ในยุคนั้นชาวยิวเคร่งมากครับ มักจะสะบัดผงคลีจากเท้าสะบัดฝุ่นจากเท้าเพื่อแสดงตนว่า นับแต่นี้ แยกจากขนบธรรมเนียมของชาวต่างชาติแล้ว เพราะฉะนั้นหากบรรดาอัครสาวกสะบัดฝุ่นจากเมืองยิวด้วยกัน จากเท้าของตน นั่นก็หมายความว่าพวกเขา นับตั้งแต่วันนั้นแยกตัวจากชาวยิวที่ไม่ยอมรับพระผู้ไถ่ อากัปกิริยาที่ทำเช่นนี้แสดงให้คนทั้งหลายเห็นว่าพวกเขาตัดสินใจผิด นั่นก็ หมายถึงว่าอาจจะไม่มีโอกาสตัดสินใจต้อนรับ พระผู้ไถ่ อาจจะไม่มีโอกาสตัดสินใจต้อนรับพระคริสต์เจ้าอีก หากเราเพิกเฉย หรือละเลยการกระตุ้นเตือนของพระจิตเจ้า เรา อาจไม่มีโอกาสอีกเลย ถ้าผู้ใดไม่ต้อนรับท่าน หรือไม่ฟังท่าน จงออกจากบ้านหรือเมืองนั้น จงสลัดฝุ่นจากเท้าออกเสียด้วย เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ในวันพิพากษา เมืองโสโดมและเมืองโกโมรา จะรับโทษเบากว่าโทษของเมืองนั้น ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ